สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังบ้านของน้าตาค่ะ เพื่อติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าตาไปฝากท่านผู้ชมทางบ้าน ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ค่ะ ค่ะ และน้าตาเพิ่นก็อยู่บ้านบ่น้อบ้านน้าตาค่ะ มาหอนเฮือนหอนซ่านน้าตาเพิ่นก็อยู่บ้านอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปถามเบิ่งว่าน้าตา งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นี่ เพิ่นฝันละบ่เนาะ เพิ่นได้ตัวเลขตัวใดเนาะมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดกอกๆแกกๆอยู่เฮือนอยู่ซ่านค่ะท่านผู้ชม เช้านี้ก็บุกมาช่วงค่ำเนาะค่ะ ช่วงแลงๆช่วงบ่ายๆเนี่ยสวัสดีค่ะน้าตาค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จะเป็นขยันเนาะค่ะ
ไปจังไดเนาะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เห็นของมาฝากพร้อมค่ะ เป็นเสาวรสเนาะค่ะ
ค่ะ
สดๆจากสวนค่ะ
ขอบคุณมากนะ น้องฟิล์มชอบมากเลยเนี่ย
ค่ะ เป็นจังไดฝันดีละบ่งวดนี้
โอ้ฝันดีอยู่
ฝันดีอยู่ว่าสั่นท่านผู้ชมบ่ผิดหวังค่ะ ฝันดีอยู่เพิ่นว่าค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะกลับไปรับชมรับฟังความฝันของน้าตา พร้อมๆกันกับสาวหนิงค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีครับน้าตาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูด Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าตาในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 เนาะค่ะ น้าตาฝันจังไดเนาะเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ก็เป็นความฝันอันสั้นๆเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ฝันบ่ได้ยาก
ค่ะ
ก็ฝันว่าจะไป เล่นเฮือนเอื้อยนี่ล่ะเพิ่นโทรมาหาว่าไปกินตำบักหุ่งนำกันเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็บ่มีรถก็เลยย่างไป น้าตาก็ย่างค่อยๆย่างไปนำทางนี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้พวกเอื้อยเพิ่นก็นั่งพากันนั่งท่าอยู่เถียงน้อย เถียงน้อยยายเนาะค่ะยายคูนที่เคยนั่งเล่นประจำนั่นนะ
ค่ะ
ก็นั่งคุยกันเนาะ อันตาไปฮอดเพิ่นก็เอิ้นมามามาฟ้าวมากินข้าวมันสิบ่ทันเขาเพิ่นว่าเนาะ
อืม
บัดนี้ก็เลยพากันก็นั่งกินข้าว อยู่ก็คุยกันเรื่อยๆนะคะกินไปนำคุยไปนำ
ค่ะ
บัดนี้โดนเติบในความฝันนั้นโดนเติบข้างบ้านเนาะข้างบ้านนะ ฝั่งตรงข้ามนั่นนะ
ครับ
ค่ะ
ฝั่งตรงข้าม เพิ่นก็ อันนี้ยินเสียงคนไห้นะ ได้ยินเสียงเพิ่นไห้ฮ้องไห้
ค่ะ
ฮ้องไห้ก็เลยแปลกใจนะ ก็เลย แนมหาตอนแรกบ่เห็นคนใด
ค่ะ
เราแบบว่าเราลี้ไห้อยู่ข้างเรือนเรานั่นแหม
ครับ
ผู้ชายนั่นอันลูกน่ะเราบ่ค่อยสำบายดอกเราสิแบบบ่ค่อยสำบายนะเรา ประสบอุบัติเหตุแบบว่าไฟดูด ล่ะสมองเราก็เขาเอิ้นอิหยัง สมองเลามันก็ตายไปข้างหนึ่งจั่งซี้นะได้ผ่า
ครับ
อืม
กะโหลกครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ในความฝันนั้นเลาก็ ไห้อยู่ข้างเรือนน้าตาก็ นำหาแนมหาไผมาไห้ก็ถามกันเสียงผู้ใดไห้
ไห้จั่งใดคะ
ไห้แบบไห้ฮือแบบเสียใจไห้คือคนเสียใจแล้วนะ
ดังแรงบ่คะ
ดังแรง ก็เลยย่างหาเลยบัดนี้ พวกเพิ่นก็นั่งโอ๊ยเพิ่นก็บ่สนใจเนาะก็พากันกินข้าวเสยน้าตาน่ะแปลกใจว่า
ค่ะ
เสียงไห้น่ะมันผิดปกติอะนะเสียงไห้แบบคือคนเสียใจแท้ น้าตาก็เลยย่างนำหาเสียงไปบัดนี้ไปพ้อเลาอยู่ข้างเรือนเพิ่นนะ ข้างเรือนเพิ่นก็เลยถาม เพิ่นว่า ลุงเป็นหยังล่ะคือไห้เพิ่นก็บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อัน เพิ่นเอิ้นอัน เพิ่นเอิ้นเมียเพิ่นว่าแม่บักแม่หยังน้อ แม่บักด่างเพิ่นว่านะ
ครับ
อืม
แม่ด่างหรือแม่แดงนี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ตายแล้วเพิ่นว่า
อืม
อืม
มันอันเพิ่นตายแล้วเพิ่นว่าอ้าวมาสร้างว่าแท้ก็เลยว่าคือจั่งเมื่อวานนี่เห็นเพิ่นอยู่เพิ่นว่าหั้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าอีหลีนั่นเลาบ่ได้ตายเดะเมียเลาแต่ว่าในความฝันนั่นผัวเพิ่นบัดว่าเมียเพิ่นตายนั่นนะ
ครับ
อืม ค่ะ
แม่น บัดนี้น้าตาก็โอ๊ยมาสร้างว่าแท้คือจั่งกินข้าวนำกันอยู่ก็เลยว่าในความฝันก็โอ๊ยเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ บ่พอคาวเมียเพิ่นย่างออกมาบัดนี้ในความฝันนั่น
อืม
อื
อ้าวไสว่าตายคือย่างโยงๆแท้
ม
ครับ
ค่ะ
เออในความฝันน้าตาก็ตกใจอ้าวแปลว่าจั่งใดน้อบาดนี้ทางผัวเพิ่นก็ไห้บ่เซาเดะลุงนั้นเลาก็ไห้แบบเสียใจแรง
อืม
ก็เลยว่านั่นเด้เลาบ่ได้ตายเลายังเป็นคนอยู่นั่นในความฝันก็ปลอบเลานะ
ค่ะ
ก็ปลอบเลาหลายอยู่เลาบ่ได้ตายนี่เด้ป้าบ่ได้ตายก็เลยว่า
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยสะดุ้งตื่นบัดนี้
อื
ตื่นมายังเอ้าคิดเอ้าฝันอิหยังแนวนี้ก็เลยว่านะ
ม ฝันว่าตาย แต่ความเป็นจริงบ่ได้ตาย
บ่เลาก็บ่ได้เป็นหยังเลาก็อยู่ดีมีแรงอยู่
ค่ะ
แม่น
ก็ได้ฮ้องไห้เสียใจ
แม่น
แล้ว น้าตานี่ฝันมื้อใดคะ
ฝันได้2-3มื้อนี่ล่ะ2-3มื้อ
2-3มื้อเนาะค่ะต่อวีกเลยแม่นบ่นี่
แม่น ต่อฝัน มื้อก่อนหลังมื้อเลขออกอะนะ
หลังมื้อเลขออกเนาะค่ะ
แม่น แม่น
อืม แล้วตัวเลขล่ะคะ
ตัวเลขอันน้าตาก็ถามอายุป้าเพิ่น
ค่ะ
ว่าเลาอายุจักปีพ้อเลาพอดีก็เลยถามว่าป้าอายุจักปี
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าป้าอายุ58ปีเพิ่นว่า
18 ปี
58 ป
แม่น
ฮ้วย
ี
น้าตายัง
สิมาตัวเก่าซะบ่ฮึบัดนี้
อันคิดเสียดายอยู่โอ๊ย
อืม
คือบ่ฝันก่อน
ครับ
อืม
บ่แน่ครับอาจจะมาตัวกลับหรือ
<laughs> แม่น
อาจสิมาตัวกลับก็ได้เนาะ
ว่าอาจจะขึ้นบนก็ได้
แม่นหรือว่าบ้านเลขที่
ค่ะ
ครับ
เพิ่น
ค่ะบ้านเลขที่เพิ่นตัวใดคะ
มัน 89
89
บ้านที่89
แม่น
อืม
บ้านเลขที่เพิ่น89
ครับ
บ้านเลขที่89เนาะค่ะอายุ
แม่น
และ
58
อายุพ่อที่เพิ่นว่าเพิ่นให้นี่
แต่ว่าอันอายุอัน อันพ่ออันลุงนั่นบ่รู้
อืมครับบ่ฮู้
อืม
อายุเลาเพราะว่าน้าตาฝันว่าอั่นป้าเลาตายพอดีพ้อเลานำทางมื้อวาน
ครับ อืมครับ
อ๋อค่ะ
นี่ล่ะ
ก็เลยถามอายุ
ก็เลยถาม
ครับ
ป้าป้าอายุอั่นจักปีตาฝันว่าป้าตาย
ค่ะ
ป้าได้ 58ปีเนาะโอ๊ยเนาะ
อืม
อืมเนาะ
คือบ่ฝันก่อนเลขออกก็เลยว่า
ครับ
ค่ะอืม
<chuckles>
ก็บ่แน่ครับก็บ่แน่
บ่แน่ค่ะ อาจสิมาตัวกลับก็ได้ค่ะน้าตาค่ะอาจสิ
ครับ
แม่น
มาตัวกลับก็ได้บ่ซั้นก็บ้านเลขที่เนาะ
แม่นบ้านเลขที่แล้วก็อย่าลืมว่า8กับ3ตัวเดียวกัน
ค่ะ
อืม
แม่นค่ะ
แม่นเพราะว่างวดว่างหั้นน้าตาก็ฝัน53เนาะ
8กับ 3 ตัวเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
53น้าตาก็คิดอยู่ <chuckles>
แต่มันบ่ออกมันอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้
แม่น แม่น
อันใดก็บ่แน่เนาะค่ะ
แม่น
ครับ
ค่ะ
แม่น
นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าตาค่ะที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้าตาเบิดสุผู้สุคนค่ะในงวดวันที่30ธันวาคม2566นี้เนาะค่ะค่ะขอขอบคุณน้าตาหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณอัตตาครับขอบคุณครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้าตาค่ะน้าตาเพิ่นกับฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าเห็นผู้ชายคนหูจักค่ะบ้านข้างๆกันนี่ล่ะค่ะเพิ่นว่านั่งฮ้องไห้เสียใจเนาะค่ะไห้แบบเสียใจแฮงเพิ่นก็เลยย่างเข้าไปถามค่ะถามว่าเป็นหยังคือไห้ค่ะและผู้ชายผู้นั้นเพิ่นก็เลยว่าเมียเพิ่นตายเนาะค่ะ เมียตายเสียใจแฮงฮ้องไห้ค่ะและน้าตาเพิ่นก็ย่างเข้าไปปลอบใจเนาะค่ะชวนเว้าชวนคุยค่ะและสักพักหนึ่งเมียที่ว่าตายก็ย่างโพโบมาเนาะค่ะเห็นย่างก่อยๆอยู่เพิ่นว่าค่ะแล้วน้าตาเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็เป็นอายุของน้าตาอายุของผู้ที่เพิ่นตายเนาะค่ะเป็นอายุ58ปีค่ะเป็นผู้หญิงค่ะ ที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะ5858ค่ะกลับนำค่ะ8585เนาะค่ะค่ะแล้วก็8989ค่ะเป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะเป็นบ้านเลขที่ของผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตผู้ที่ผัวเพิ่นนั่งฮ้องไห้เนาะค่ะเป็นบ้านเลขที่ของเพิ่น8989ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าตาค่ะที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้าตาเบิดสุผู้สุคนค่ะในงวดวันที่30ธันวาคม2566นี่ค่ะอย่าลืมนะคะว่าเด็ก8กับเด็ก3เป็นตัวเดียวกันค่ะเด็ก8กับเด็ก3เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเด็ก9กับเด็ก6เป็นตัวเดียวกันค่ะอาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่สาวนิ้งนำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่นำกันเบิดสุผู้สุคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ